คุยทิปแหละดูออก โมบายคือชุดนี้จริงเหรอ เธอสิ BK บิกิ Channel ไม่ได้ทำท่าของไอ รายการนั้นมากแป๊บนึงนะทำไงวะ BK บิกิใช่ปะคือเราก็รู้ว่าตอนเนี้ยเพลงใหม่ของ BNK48 มาแล้วนี่คือเพลงอะดีอะดีอะดีอะ ก็คือเพลงดีอะนะครับผมซึ่งโมบายของเราก็ได้ comeback กลับมาเป็น center แล้วซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลที่พิเศษเพราะเป็น Original Song Original Song ก็คือเป็นเพลงที่มีการแต่งขึ้นมาใหม่ ซึ่ง ในวงน้องก็จะเป็นเพลงดอกมาลีดอกน้อย ซึ่งเราก็ได้ทำการ react เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการดูแล้วก็ฟังไปพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนที่ดูช่องของเราอยู่นะครับผม ใครที่ดูแล้วอย่าเพิ่ง spoil นะ ถึงแม้ spoil ก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะว่า <laughs> ฉันก็คงดูก่อนใช่ไหมแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่ได้ดูเลยนะครับผม ตื่นเต้นแล้วก็รอดูว่าซิงเกิล Original Song ของ BNK ที่จะกลับมา comeback อีกครั้งจะเป็นยังไง แต่เพลงอ่ะคือฟังจนร้องได้แล้วแอจีแอจีแอจีอ่ะดีจริงๆเนาะแต่ MV จะดีไหม ก็ไปรอลุ้นกันนะครับ ตื่นเต้นจุง คุยทิปแหละดูออก <laughs> หันสโลหนึ่ง รวย ชอบการที่แบบ ชุดเหมือนหลายๆคนรวมจากหลายๆเซมเลยอะ ชัดเจนมากคือเจนิสเหมือนมาจากเฮวี่อะ ออนเหมือนแบบโฆษณาแก็บอะ โมบายคือชุดนี้จริงเหรอ เจน เนยหวานมาก
ทำยังไงเธอมีเสน่ห์เหลือเกิน
วีคือโตเป็นสาวมากอ่ะ สวย น้ำหนิ่งคือมีความมินิคริสต์
อีกอย่างหนึ่งนะต้อง
เชอร์กับสีผมใหม่ของเขา
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้วโอ้เบบี้ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล
มันคือบันไดที่ไหนอะสวยจัง
ต้องทำตัวยังไง
อะดีอะดีอะดีอะ
วายตายแล้วตายแล้ววันไหวจะใครผ่านมาผ่านไปก็ตกหลุมรักเขาเลยไงได้สเปคหนูไม่ค่อยมี
จีจี้ดูแบบความเกาหลีมาก
งานดีแบบเนี้ยว่าไปเจอคนนั้นดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่
อย่าบทหนึ่ง อ่า
มีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆแล้วได้ไออุ่น
เท่จุง เอ้ย
คนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีดูน่ารัก
อือหื
ได้เมา
อ
กันก็แค่มโน
ความ slow ความเอฟเฟกต์หนึ่ง
ขอเพียงได้อยู่กับเธอ
พอไม่มีเสื้อที่แบบเสื้อยืดแล้วดีกว่า
ได้ฟังได้ไหม แค่ได้เห็นหน้าที่อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนฉันขอแค่ได้มโนแค่เธอโดนโดนทุกคนก็บอกฉันอะไรก็ใครจะรู้บ้างไหมแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว
เท่เกิน
Oh baby ทำน่ารักฉันแทบใจละลา
เธอสิ
ยเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว
นี่ชุดเฟรมเขาใช่ไหม
Oh baby ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงอาดีอาดีอาอาดีอาดีอาดีอาอาดีอาดีอาดีอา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 ดีอาดีอาดีอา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 
อันนี้คุณมากแม่ ท่าดูจำง่ายเหมือนกัน อ่า ดีอ่ะ อุ้ย อืม เกลียด อ่า <laughs> จะล้มอะ <laughs> ไงกูว่านะ อื้อหือ กุ๊กกิ๊กกันสองคนนะเนาะคู่นี้ แหม <laughs> อุ้ยใครวาดการ์ตูนสวยจัง น่ารัก ก็จริงๆแล้วก็เป็นเพลงที่ชอบนะดีอะเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นเพลง Original Song ที่แต่งใหม่ให้ถูกกับจริตของคนไทย แล้วก็มีการใช้คำซ้ำให้เราเหมือนกับว่าไวรัลอ่ะการเล่นคำซ้ำไปเรื่อยๆมันจะทำให้อยู่ดีเราจะแบบพึมพำไปเองอ่ะสมมติว่าแบบเราฟังใช่ไหมแล้วแบบอดีอดีอดีอะอะไรเงี้ยแล้วพอเพื่อนได้ยินแบบเฮ้ยทำไมอีนี่มันร้องแบบทั้งวันก็จะไปหาฟังแล้วมันก็จะเป็นการแบบไวรัลแบบบอกต่อๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับตัวเนื้อเพลงแล้วก็เนื้อเพลงก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ตีความยากหรือว่าฟังยากก็ฟังง่ายๆเลยตัว MV เหรอ ชอบฉากไหนใช่ไหมชอบฉากที่ เชอร์กับมิวสิกอะที่เขาแบบกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โมบาย ไม่ทำให้ผิดหวังกับการเป็น center แอบตกใจชุดของโมบายที่แบบฮะ แหวกขนาดนี้เลยเหรอแต่ข้างในมันเป็นแบบผ้าซับอะไรอย่างเงี้ย ก็ เรื่องชุดเนาะ จริงๆก็แอบคิดว่าอ่ะแกงโมบายหรือเปล่าที่ชุดแบบเป็นขนมฟูๆอะไรเงี้ยแล้วมีใส่เป็นเสื้อแบบเสื้อยืดแต่พอแบบเอาเสื้อยืดออกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยแล้วมันก็ดูเข้ากับโมบายถ้าไม่ใช่โมบายใส่ก็น่าจะรอดยากเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็ MV สีสันสวยสดการเล่นตัวสติกเกอร์การเล่น เรื่องราวต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าสนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งของ BNK ที่เราได้ความสดเราได้ความใหม่เราได้ความที่มันเป็นความแบบสดใส แต่ในความสดใสมันก็มีความแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดที่เป็นลุคที่ดูโตขึ้นแล้วเรามองว่าค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เอกลักษณ์เฉพาะของ BNK คือพอดูเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าเราก็นึกถึง BNK อ่ะเป็นวงไอดอลที่ไม่ได้ทำให้แบบ ไปซ้ำกับวงไอดอลแบบอื่นๆเขาคือเป็น BNK ที่เราเห็นว่าอ่ะอันเนี้ยก็ยังไงก็เป็นโลโก้ของ BNK ที่สนุกขึ้นใหม่ขึ้นแล้วก็สดขึ้นจริงๆก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ mass แล้วก็ทำให้คนกลับมาแบบเฮ้ย BNK แล้วก็ออกมาบูมขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆก็ รู้สึกว่า BNK อ่ะบูมแล้วแต่อยากให้แบบ บูมขึ้นไปอีกเหมือนช่วงแบบคุกกี้อะไรอย่างนี้ที่แบบเรียกกระแสแบบกลับมากราฟิกตอนท้ายน่ารักแล้วก็เรื่องราวน่ารักเป็นอะไรที่น่ารักสดใสแล้วก็ ฟังซ้ำๆได้สำหรับเพลงเดีย ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิป reaction คลิปนี้นะครับผมชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมไปฟังเพลงดีอะแล้วก็ไปปั่นวิวให้เขาเยอะๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้เลยว่าเดีย สำหรับวันนี้นะคะบิ๊กก็ขอตัวไปซ้อมเต้นใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อ่ะ ก่อนนะครับยังไงก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเด้อขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ